ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะเดี๋ยวเราจะพานายพรานไป ดักหนูก่อนใส่บ่วงใส่บ่วงพี่น้องไปไป ใส่บ่วงไม้เดิมครับไม้เดิม ไปเดี๋ยวเราไป รับชมดูด้วยกันครับผม
จำสร้างนี้นะไม่กะเก็บ
ไปไป
สะเก็ด
ครับ
เจ้าอ่อนบื้นในไก่ยะ
ไปไปเดี๋ยวเราไปรับชมดูด้วยกันครับผม เราไปหาดูหนูพุกกัน เพื่อเดี๋ยวสิงโต จบบ่วงกันไหนมามา เปิดหูเปิดตาหน่อยเออ ปันเปียได้เหรอ มา มามาไปหาดักหนูดีกว่าเรา ไปเดี๋ยว ตรงนี้ก็เป็นคลอง สระน้ำเนาะ สระน้ำ เสียเพลี้ยเลยนะ อ๋อ ป่าเยอะแยะครับตรงนี้นะครับ ทุกท่าน แต่ไม่มีใครลงเนาะอากาศเย็นช่วงนี้ นี่ครับบรรยากาศโอ้โห น่าจะมีหนูนะครับ ดูเนี่ยภู ทุ่งนา เดี๋ยว เริ่ม เย็นแล้วครับผมไปเดี๋ยวเรา ไปใส่ไว้ ก่อน <coughs> เย็นนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไป ยามอีกทีหนึ่ง นะครับ ปีที่แล้ว จารย์สุขได้ตรงนี้แหละครับ ปีที่แล้ว หนูพุก ตัวใหญ่เลยปีที่แล้วพี่น้อง ได้มาหนึ่งตัวปีที่แล้ว นี่ครับ ทำเลโอ้โห ทำเล ปีที่แล้ว จารย์สุขได้ตัวหนึ่ง ปีที่แล้วเยอะครับ หนูพุก เยอะ ปีนี้เรามาลุ้นกัน โอ้ปีนี้หญ้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปีนี้ทำไมมันโล่งอย่างเงี้ย ไปใส่สัก 4-5 หลังครับ วัดดวง โอ้ปีนี้มัน โล่งหมดเลย โอ้ ไปไป ครับครับ ครับ โอ้ตรงนั้นเป็น โรงเศษของเฮียยุทธเขา โอ้เฮียเขาตั้งสำนักอยู่ตรงโน้นละ ตั้งสำนักอยู่โน่นแล้วครับ ตรงไหนครับตรงไหนครับ แปลวมันอยู่ตรงไหน สระเนาะ ไปครับ มันต้องมีลงเรือแล้ว กลับมาก็ เราต้องหาหนูนะครับผม ไหนนะครับ ปอง ดูปองก่อน ดูทางวิ่งก่อนครับทุกท่าน นี่ครับนี่โอ้โห
นี่ครับอยู่โคนนี่แหละครับเนี่ย
นี่พี่น้องใหม่ๆเลยเนี่ย
มันต้องอยู่นี่แหละครับ
ใหม่ๆเลยอ่ะ
มันต้องอยู่นี่แหละ
ดานมันอะ ดาน
ทางมันไปครับทางมันไป
เนี่ย ทาง
โอ้ทายดูตู้นี่ยัน
ฮะ นี่
ตัว
นี่เจอด่านแล้วเจอด่านแล้ว นี่ครับ ใหม่ๆเลยพี่น้อง
ตรงนี้เลยนะครับ
เนาะ นี่ละเราดักตรงนี้เลย ดักตรงนี้เลยพรุ่งนี้เช้าค่อยมา ลุ้นกันอีกทีหนึ่ง นะครับพรุ่งนี้เช้า สัก 4-5 หลัง
ดินมันแข็งครับดินมันแข็ง
ดินก็แข็ง ถ้ามาเนี่ยไม่รอดแน่ นะครับ
ดินมันแข็งครับ
ครับ ปีที่แล้วจารย์สุขได้มาตัวหนึ่งนะครับตัวอย่างใหญ่เลยอะ ตัวไซส์โลอะครับปีที่แล้ว ปีนี้ไม่รู้ว่าจะตามแผนหรือเปล่าแต่เราไปลุ้นกัน ครับ
นี่ครับตรงันี้มีครับ
ด กไว้สัก 2 จุดเลย ไว้2 จุดบายจุดเลย ดักเลยรอบทิศทางเลย
ตรงนี้มีครับตรงนี้มี
ไป นี่ครับ พื้นที่จะเป็นทุ่งอย่างนี้นะครับทุกท่าน เนี่ย เป็นทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาล นะครับ
ครับขึ้นมา ใส่บัว
ใส่บ่วง ด่านหนูพุก หนูทองขาว
หนูพุกเลย
หนูพุก
หนูขาวมันมีหรอก มันเป็นหนูพุกเลย
นี่ครับ สามหลัง สามหลังละ ไม่รอดแน่นอน
รอดแน่นอน
เสร็จแน่นอนนี่คุยมัน
นี่ไง ปุ๋ยมัน
นี่คุย
ให้ดูก่อนครับให้ดูก่อน
นี่ คุย
ว่าของแท้หรือของเทียม
คุยใหม่ๆเลยพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับผมไม่เคย
อันนี้
ในห้อง
โอ้โห ทำ ออกล่าหนู เสือนอนกิน
อืม
ไหน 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 นี่ละ โพรงนี้เลย วิ่งมาก็
วิ่งมา
เอาให้มันมับเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ละ สวย แจ่มแจ่ม ไป ไปครับ เราไปดู ตรงโน้นที่ไฟแวบๆ จะเป็นร้านของเฮียยุทธนะครับ กิจการร้านเสร็จ เฮียยุทธนะครับ ตรงโน้น เนี่ย ไป <coughs> เดี๋ยวเราลงไปดูตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ โอ้โห นี่พี่น้อง โอ้โห ขุยเลยอ่ะ ดักเลยครับ ดักเลย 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 รอบทิศทางเลย มืดๆ หน่อย นี่แล้ว
ดักคนครับ คนที่ดัก
นี่ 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 นี่
เลยเนาะ
ดักปากรูเลย
ปากรูเลย
ปีนี้เสี่ยทุยไม่มาครับ ปีนี้เสี่ยทุยไม่มา มาแล้วกลับแล้ว เสี่ยทุย มาขอเมียแล้วก็กลับแล้วครับ เสี่ยทุย ฝากคลิปนี้ไปหาถึงเสี่ยทุยด้วยครับ ตอนนี้กำลังหาหนูอยู่นะครับ กำลังหาหนูอยู่ หมายเก่าครับ เสี่ยทุย โอ้โห นี่ด้วย แม่นบ่เนี่ย
แม่นหมดเลย
โอ้โห สุดยอดเลยนะเนี่ย
เสี่ยทุยครับ เสี่ยทุย
สุดยอดเลยพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นสระน้ำเนาะ นี่ละ มันจะอยู่แถวสระน้ำ มันไม่กล้าไปไกล สัตว์พวกนี้ต้องลงกินน้ำครับผม ธรรมชาติของสัตว์ป่าเนาะ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำ นี่พี่น้อง ธรรมชาติของสัตว์สระป่า เอ้ย สัตว์ป่านะครับ ขออภัย สัตว์ป่ามันต้องลงหาน้ำกินนะครับ เนี่ย เป็นสระน้ำขนาดก็พอดีนะครับ นี่ ป่ายาคา นี่ครับ การดำเนินชีวิตเนาะ ของอาชีพการทำไร่ทำนา ดำเนินชีวิตก็หาอยู่หากิน นี่แหละครับ
นี่นะครับ อยู่นี่เลยนะครับ
เด็ดเด็ดเด็ด
เสียทุยเด้อ
ฝากถึงเสี่ยทุยด้วยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีผลงานแน่
ครับ เสี่ยทุย
นี่ โอ้โห ดาน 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 นั่นละ นั่นละ เจอดานละ เจอดานละ พรุ่งนี้เช้าเราไปยามดูอีกทีหนึ่ง จะหมานหรือไม่หมานนะครับ
แปะได้เลย
โอ้
ไปแปะได้เลย
ใหม่ๆ เลยนะครับ ขี้มันใหม่ๆ เลยพี่น้อง ไม่รอดแน่นอน ไม่รอดแน่นอนอย่างเงี้ย ให้มีไว้ช่วย โอเคครับผม เราก็ไปใส่ไว้ก่อน พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยมายามดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะหมานหรือไม่หมานนะครับผม บรรยากาศ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ โปรดติดตามพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ